ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้าย กลับไปหาไปกอดความสุขใจ ที่บ้านเฮา
สวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปโดนเลยนะครับผมก็ ญ้อนว่าติดภารกิจงานประจำนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลง ครับ มื้อนี้ก็กลับมานะครับก็สิมี ข่าวคราวมาฝากต้อนพี่น้องนะครับ กับราคาตลาดไก่บ้านในช่วงนี้นะครับผมว่า เศรษฐกิจของการเลี้ยงไก่ในช่วงนี้ มันสามารถที่ไปต่อได้บ่นะครับ มาถึงจุดๆนี้นะครับ ผมก็การันตีเลยว่าราคาไก่หรือตลาดไก่นะครับ การเฮ็ดไก่เลี้ยงไก่ขายเนี่ย ก็ยังไปต่อได้นะครับ ตลาดบ่ตันนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ราคาก็สูงเลยทีเดียวนะครับ ไก่ ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลนะครับ ปีใหม่ ไปหาตรุษจีนเนี่ยก็ราคาไก่ก็สิสูงเป็น สูงมากๆเลยนะครับผมจากตอนนี้อยู่ประมาณนะครับ ผมไปสืบเสาะหาราคามาก็ประมาณ110 บาท110ประมาณ110ถึง120 บาทอะช่วงนี้ นะครับแล้วแต่พื้นที่นำนะครับผม ก็เป็นทางเลือกนะครับของ พี่น้อง ผู้ที่กลับไปอยู่บ้านนะครับหนี จากปัญหาโรคโควิดนะครับผมไปอยู่บ้านหาแนวเฮ็ด ก็คันคิดหยังบ่ออกก็ผมก็แนะนำนะครับ อาชีพเลี้ยงไก่นะครับ ตลาดยั่งยืนนะครับ อาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่ไก่ราคาบ่ดีนะครับช่วงเป็นก็เป็นช่วงแค่ช่วงเวลา ช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงหน้าฝน ไก่สิบ่ค่อยมีราคานะครับ หลังสงกรานต์ไป พอหลังจากหน้าฝนแล้วเข้าฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ไก่สิมีราคาสูง นะครับ เริ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆจนฮอดตรุษจีนนะครับ ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับคันพี่น้องท่านใดสนใจก็ หันมาลองเลี้ยงเบิ่งนะครับ ไก่บ้านนะครับก็ เลี้ยงบ่ยากนะครับ แล้วก็ บ่ถือว่าง่ายคือกันนะครับ จากที่ผมเลี้ยงมา ระยะเวลาปีหนึ่งนี่ ก็ มีปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างคือกันนะครับ แล้วก็ ประสบผลสำเร็จในหลายด้านคือกัน ถามว่าขาดทุนบ่ก็บ่นะครับก็อยู่ทุนคือกันนะครับผม เพราะว่ามันเริ่มเลี้ยงปีแรกนะ มันก็ต้องมีอิหยังที่ ขัดๆคือกันเนาะพี่น้อง มันก็เป็นธรรมดาของคนเริ่มต้นใหม่นะครับ หลังที่ผ่านไปได้แล้วนะครับ เราก็จับจุดได้แล้ว ว่าเราสมควรเฮ็ดอิหยังเวลาใดจั่งซี้ เราต้องเอาไก่มาอนุบาลยามใดนะครับ ใช้เวลาจักเดือนในการเลี้ยง เลี้ยงแล้วสิเอาไปขายอยู่ไส อันนี้เป็นคำถาม เป็นโจทย์ที่เราต้องเฮ็ดนะครับ ซึ่งมันก็สามารถผ่านไปได้ดีนะครับผม ไก่ผมก็ได้ขายทุกตัว ก็รวมๆแล้วก็สิประมาณหลักหมื่นแล้วครับที่ขายไปนะครับ ไก่หลักหมื่นบาทนะครับ จากไก่เป็น10ก็กลายเป็น100นะครับ จากเป็น100ก็ค่อยๆขายให้มันไปเรื่อยๆจนฮอดพันนะครับ ตอนนี้ถ้านับเป็นตัวเลขแล้วก็คือ หลักหมื่นแล้วครับผมการเลี้ยงไก่นะครับ ก็ฝากให้พี่น้องนะครับคิดนะครับว่า บางคนนะครับที่ว่าเลี้ยงแล้วขาดทุนนะครับ มันก็มีหลายๆอย่างเนาะครับที่ บ่ทันรู้นะครับ บางคนก็จับจุดบ่เจ้าของบ่ทันได้ บ่รู้ว่าสิเริ่มต้นแบบใดนะครับ เห็นหลายคนล่ะครับก็ เพิ่นทักเข้ามาหาผมนี่ล่ะครับว่า มีไก่บ่อยากได้ไก่สัก100ตัว ผมก็เลยว่า แนะนำให้เลี้ยงน้อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าการลงไก่เทื่อเดียวเทื่อแรก100ตัวโดยที่เราบ่ทันได้ศึกษาหยังโดยละเอียด เอาไปแล้วมันก็สิมีปัญหานะครับ หนึ่งว่าไก่ที่ตาย เพราะว่าไก่ที่เราเอาไปก็ต้องซื้อแม่นบ่ครับ มันตายมาก็คือว่าขาดทุนแล้ว ฉะนั้นแล้วนะครับก็ต้องศึกษาก่อน ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ คือผมแต่กี้ ก็เอาไก่ที่มีอยู่มาอนุบาลเอง นะครับ ค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ ค่อยๆปรับปรุงฟาร์มเราไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ฟาร์มผมนะครับก็มีไก่อยู่จำนวน หลายพอสมควรนะครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วจากที่อนุบาลขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นชุดที่อนุบาลขึ้นมานะครับนี่ใหญ่จนป่านนี้แล้ว ตั้งแต่ปีแรกครับ ชุดนี้จำได้ว่าขายไปแล้วนะครับก็แบ่งไว้เป็นตัวผู้ตัวเมียเป็นบางส่วนไว้เป็นพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ พี่น้องท่านใดที่เฮ็ดนานะครับก็สิมีข้าวเปลือกเนาะพี่น้องช่วงนี้ข้าวเปลือกราคาบ่ดี เอามาเลี้ยงไก่ก็ถือว่า ตอบโจทย์ได้เลยครับเพราะว่าข้าวราคาบ่ดี แต่ไก่ราคาสูงนะครับเพราะว่าเอามาเลี้ยงไก่จะคุ้มกว่าจะเอาไปขายเป็นข้าวเปลือกเนาะ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายนะครับก็เอา ข่าวสารเรื่องการตลาดนะครับช่วงไก่ช่วงนี้นะครับราคาสูงมาก ราคาก็อยู่ประมาณ100กว่าบาทนะครับ สูงสุดก็จะประมาณ120บาทนะครับต่อกิโลกรัม ก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็ตรุษจีนนะครับสงกรานต์ประมาณนี้ครับ3ช่วงเทศกาลเนี่ยช่วงเวลานี้จะราคาไก่ดี ฉะนั้นแล้วก็กลับไปเบิ่งนะครับตอนที่ผม อนุบาลไก่ในช่วงไหนนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปจะลงให้ใหม่เรื่อยๆนะครับสำหรับ เกษตรกรมือใหม่ที่อยากสิเฮ็ด ครับผม ครับมื้อนี้ก็มีแค่นี้เนาะครับผมก่อนจะลาพี่น้องไปนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปผม ให้ช่องผมนะครับที่ได้เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ